สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ninew channel นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็จะมาอัปเดต กิจวัตรประจำวันของหนุ่มไป่ทาคนนะคะ ว่าช่วงนี้หนุ่มไป่ทาคนนั้นเงียบๆไม่ได้มีผลงานอะไรออกมานั้นหนุ่มไป่ทาคนกำลังซุ่มทำอะไรอยู่นะคะสำหรับหนุ่มไป่ทาคนนั้นในช่วงนี้กำลังซุ่มถ่ายผลงานโฆษณาอยู่ 2 ชิ้นนะคะ ซึ่งชิ้นหนึ่งนะคะถ่ายอยู่ที่เมืองแฮโฮ ในรัฐฉานของประเทศเมียนมา และอีกชิ้นหนึ่งถ่ายอยู่ที่เมืองย่างกุ้งของประเทศเมียนมานะคะ ถ้ามีการนำผลงานชิ้นนี้ออกมาสู่สายตาประชาชนเมื่อไหร่ เดี๋ยวทางช่อง Ninew channel จะอัปเดตผลงานล่าสุดของหนุ่มไป่ทาคนให้ชมอยู่เรื่อยๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เอาวิดีโอสั้นๆ ของหนุ่มไป่ทาคนที่อยู่ในกองถ่ายผลงานโฆษณามาให้ได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันเลยค่ะ
Camera roll. Ready? Camera roll.
สำหรับใครที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้แล้วชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ลงมาพูดคุยใต้คลิปวิดีโอได้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอหน้าทางช่อง Ninew channel จะนำเสนอคลิปวิดีโออะไรนั้นก็ขอให้ติดตามและเป็นกำลังใจด้วยค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางช่อง Ninew channel ก็ต้องขอเอ่ยคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ